สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านนะครับผม ว่าจะเป็นใน ประเทศไทยครับสปป.ลาว เมียนมานะครับผม มาเลเซียครับ และ ทั่วโลกครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สายป่า6x2ครับ วันนี้จะ พามาดูนะฮะ งานขุดสระนะครับ เอาดินตับนะฮะ ไปถมที่ฮะ งานนี้มีจัดเต็ม จัดเต็มนะครับล้นจงอาง ลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ เอาจนสุด แขนของ เจ้าสมิธตุโมเลยครับ งานนี้เป็นดินตับม้าล้วนๆนะครับ ชั้นนี้ แดดร้อนมากครับ มาอยู่ในร่ม อาจจะไม่ได้มุมสวยเท่าไหร่นะครับ แต่เรารอดู มุมที่รถเขาขึ้นจากบ่อนะครับ รถดำรอกัน ข้างบนนะ <laughs> ก้อนเบลอละเลยครับ ใหญ่มาก ทางขึ้นก้อนหิน มุมกล้องอาจจะมีสั่นหน่อยนะ แดดร้อน โอ้โห วันนี้รู้สึกที่ขอนแก่นน่าจะประมาณ40นะ40ขึ้นนะไม่รู้เท่าไหร่อะน่าจะ41หรือเปล่าหรือ42ลมนี่มีแบบแผ่วๆนะฮะแต่เป็นลมร้อนนะไม่ใช่ลมเย็น โอ้ร้อนมาก ทานข้าวนี่ต้องทานข้าวข้างในรถกันเลยนะครับ เปิดแอร์กินข้าวกันเลยนะ ช่วงเที่ยงเนี่ยโอ้โหไม่ไหว มา จงอางคนสูงเท่าไหร่เราจัดไป เอ้า เทอร์โบ กาเลตนะฮะ ตัวนี้เครื่อง 2C นะ เดิมๆนั้น107นะ ใส่กาเลตเข้าไปนะ พุ่งขึ้น24เลย อ้าวยังไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย จิกโกดัมซิ่ง ถอย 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 ถอยอะ ถอยตั้งหลักก่อนนะครับผม ดูโหดไม่โหด โหดไม่โหดดูเอา ทางขึ้นนั้น ไม่ได้ชันนะ พอสมควร งานนี้อยู่ที่เฟืองอย่างเดียวครับ อียะ มา สุดยอด เป็นไงล่ะ ช็อตเด็ดมันอยู่ตรงนี้ รีวิวรถห้าง ทีนี้รถโม ไปมาดูรถห้างครับ ถอยลงมาครับ FC9J Dominator นะฮะ มา ทีมงานนี้แบกนะ อยู่กับทีมงานนี้ต้องใจถึงนะฮะ ใจเกินร้อย อากาศร้อนๆ ใส่เต็มๆ วิ่งยาวๆ แม่มันเหมาะสมกับ คอนเซปต์ยางเหลือเกิน <laughs> งานนี้มีพักยางกันนะ ไม่พักเนี่ย <laughs> มีสิทธิ์นะ แต่วิ่งกันเนี่ยวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 8-9 นะฮะ10นะครับ เที่ยวนะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆ รถเปล่านี่อัดกันเต็มที่นะ รถหนักนี่ ไปกันนี่โอ้โห70 60 70ไปเลย รถเปล่านี่อัดกันเต็มที่ครับ ดินนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้ว ดินกับหินเนี่ยกลายจะเป็นหินแล้ว กลายจะเป็นหินไปเลยนะครับเดี๋ยวนี้ ลงไปชั้นหนึ่งเนี่ยโอ้โห ตับเป็นก้อนเป็นก้อนเลย นะมาดูมารับชมกันครับ มาดูเจ้าโนมิเนเตอร์นะครับ210นะครับอันนี้ ฮีโน่ รถที่3 ปีแล้วนะครับ ยังสวยอยู่ กระบะดำของพนัสนะครับผมมาวิน รวมทวีขอนแก่นครับ เป็นผู้ติดตั้ง จัดไป ขุดกันลงไปจนเจอน้ำนะครับ เจอน้ำแล้วก็ พอนะครับ ก็สุดแขนของ ซูมิโตโม่นะครับ120ชั้นที่2นี่เอาสุดแขนเลยนะ มาดูกัน มาดูนะ ลงบ่อกันนะ <coughs> อ๋ออากาศร้อนมาก อ๋อ ขอนแก่นนี่40น่าจะ42นะ โอ้ สุดๆเลยฮะ คันนี้ยัง จงอางยังไม่ถึงนะครับคันนี้นะ แต่กระบะนั้นใหญ่กว่าคันเมื่อกี้นะฮะ เอามา ไป ออกตัว นี่ขนาดรถห้างนะ ทางเนินด้วยนะ เอา210ครับ ไม่มีปัญหาครับผม นี่ มาเจอสาย แรงนะฮะ พ่อหนุ่มคันเขียว เสียแปะสุดหล่อ กำลังจะลงมาแล้ว เสียแปะสุดหล่อสายเปย์ สุดหล่อสายเปย์มาแล้ว แรงนะคันนี้แรงนะ210นะ เอาเลยอ่ะ เนี่ย เห็นไหม สุดยอดนะ เสียแปะสุดหล่อ <laughs> สายเปย์นะฮะ สาวๆน่าเห็นไหมเขาไม่ได้โชว์แต่ สุดยอดฮะ <laughs> เสียแปะ สายหล่อ สายเปย์นะ สาวๆนี่ไม่พลาดนะครับคันนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะ คันนี้ เจอที่ไหนจัดได้ คิวว่างตลอด มีคิวว่างให้ตลอดนะฮะสำหรับสาวๆ เจอกับเสียแปะ ไอ้หนุ่มรถเขียว ไงล่ะ นาซาเพียบ กับเสียแปะ โอ้ยร้อนมากค่ะอยู่ในร่มนะ อยู่ในร่มนะ ยืนหน่อย ไม่มือเลย ร้อน ใส่หนักๆไปเลยลูกพี่ คันนี้รถเขาแรง รถแรงต้องใส่เยอะๆ ทีมงานนี้ไม่แบกไม่วิ่งนะ <laughs> ทีมงานนี้เนี่ยไม่แบกไม่วิ่งนะครับ เนี่ย สติ๊กเกอร์นี่ฝันติดไฟ นะจะแป๊ะ เอาไง โอ้ร้อนไม่ร้อนนะ ก็เริ่มรวนแล้ว อุ๊ย โทรศัพท์นี่เริ่มรวนเลย อากาศร้อนมาก นะ ภาพมันจะเป็นเหมือนรวนๆ ถ้าเป็นเหมือนรวนๆจริง อากาศร้อนครับ นี่ ไงล่ะ ไม่พอหรอก ใส่อีก ดูเอาครับ โหดไม่โหด นี่ ไงอ่ะ ไม่อยาก กดด้วย นี่ เอามาดูสายล่อหน่อยเนี่ยรถเขาแรงนะ ไม่ได้กดคันเร่งเลย มา เฮ้ย ฮึบฮึบ ดับไหม ตาติดตาติด <laughs> เป็นไงอ่ะ เสียแปะสุดรอ ไอ้ย่าไม่ถอยยาวด้วยครับถอยสั้นๆนี่โชว์พลังกันหน่อย ไอ้ยาสุดยอด เสียแปะ แจ๋วจริง มาแล้วครับ ลงมา500เหมือนกันนะฮะ210กันนะ แรงอีกคัน เมื่อกี้เสี่ยแป๊ะทำเหมือนกับว่าอยากให้ผม ถ่ายคลิปนะเป็นช็อตเด็ดเฉยๆหรอก ช็อตเด็ดเฉยๆ ก็เลยทำเป็น ไม่กระแทกคันเร่งครับไม่ขึ้น <laughs> แล้วก็ถอยลงมา ผมรู้ ที่จริงรถเขาแรง มาอีกคันนะ ไอ้หนุ่มสุรินทร์ มาเลย นะ มีดับเพลิงด้วยนะถังดับเพลิงด้วยนะไม่ธรรมดานะคันนี้นะ safety สุดๆมา นะวอ2ตัวนะ ดังลั่น ไอ้หนุ่มสุรินทร์มาวิ่งดินที่ขอนแก่น ไม่ยอมกลับเลยนะ ไม่ยอมกลับเลย วิ่งดินจนได้แฟนขอนแก่นแล้วตอนนี้ จัดเต็มอุ้มครับ นี่ ฟันปีศาจด้วย ไงล่ะ นะ แต่ละอุ้มนี่สุดยอดครับ คนขับฝีมืออยู่แล้ว <laughs> ดูเอา โอ้ยกัดร้อนเนี่ย สุดยอด ยอดจริงๆ ใส่กันเข้าไป อันนี้ยางเป็น เรเดียนนะครับ เรเดียนแต่ ใช้ยางในด้วยนะครับกระทะ16ทั้ง6เส้นเลย ของผมก็ว่าจะทำ เปลี่ยนแบบนี้แหละครับทั้งหมด แต่จะหากระทะเรเดียนล้อหน้าคู่หน้า เขาว่า19นะ หากระทะเรเดียน19นะ ผมจะหากระทะเรเดียน19ยางญี่ปุ่นนะ เก็บตังค์ก่อน ฝากเข้ามาชมด้วยนะครับผม ช่องทางก็จะมี YouTube นะครับ สายป่า6x2 แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ สายป่า6x2 ดัมทักนะครับผม ฝากเข้าไปชมกันด้วยนะครับ ก็ กำลังจะลงคลิปแรกก็น่าจะเย็นนี้นะครับ น่าจะเป็นคลิปนี้นะที่ลง ใน Facebook Fanpage นะครับ สายป่าดัมทรัคนะครับ ตัวดัมทรัคก็จะเป็นภาษาอังกฤษ นะ ไงอ่ะ กระบะสูงกระบะเตี้ยไม่เกี่ยวนะ คนตักนี่ เขาให้คุณได้นะ <laughs> เห็นไหม จัดไป สายแบกอย่างเรานะ ครับคันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปคันสุดท้าย ฝากเข้าไปดูด้วยครับตัวครับไอ้หนุ่มสุรินทร์ ไอ้เหี้ย รถแรง ตามไปดู เนี่ย นี่ของแท้อย่างเงี้ย สุดยอด ฝากติดตามด้วยครับ สายป่า6x2 ครับ ทั้งทางเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ครับ ไปแล้วครับ เอาดินก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ